ไม่มีแผ่ว แนนน้องสาวหนิง โพสต์ข่าวฉาวแท็กหา จิน ฟาดถามตรงๆ เรียกว่าเดือดไม่มีแผ่วเลยจริงๆสำหรับแนนชุมพิชาน้องสาวหนิงปณิตา ที่ออกตัวยืนเคียงข้างพี่สาวในปัญหาชีวิตคู่มาตลอด และได้ออกมาฟาดพี่เขยอย่างจินธรรมวัฒนะ สามีหนิงปณิตาอยู่บ่อยครั้ง แต่ละครั้งถึงกับซูดปากเพราะแนนฟาดแบบไม่มีคำว่ายอมอ่อนข้อให้ ล่าสุดได้แชร์ข่าวเช้าข่าวหนึ่งก่อนแท็กหา จินฟาดคำถามตรงๆ โดยแนนน้องสาวหนิงแชร์ข่าว นี่ก็แรงอีกสามีนางร้ายพาเมียน้อยไปกินข้าว สั่งร้านดังห้ามคนมาถ่ายรูปเจอตะโกนสวนถึงเพน ซึ่งข่าวนี้กำลังเป็นประเด็นที่หลายๆคนติดตามและพากันเดาว่าจะใช่คู่ของจิน ธรรมวัฒนะกับสาวคู่กรณี หนิงปณิตาหรือไม่ ด้านแนนได้แชร์ข่าวดังกล่าวลงสตอรี่ไอจีพร้อมแท็กหา จินธรรมวัฒนะและถามว่า มึปะเนี้ย ไอ้พี่เขย ด้านพี่สาวอย่างหนิงปณิตาเมื่อกลางดึกวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาได้โพสต์แซ่บเปิดหน้าสาวมือที่ 3 เพราะหวั่นคนเข้าใจหลานสาวผิดเนื่องจากมีเพจข่าวเพจหนึ่งนำรูปหลานสาวของหนิงที่ถ่ายคู่กับจินไปทำข่าว ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด พร้อมเปิดหน้าคู่กรณีตัวจริงให้ดูกันไปเลย เล่นเอาโซเชียลไฟลุกกลางดึก